วันนี้เจริญทองพี่ครับ ตอนนี้อยู่นครใต้ครับ มื้อนี้เฮาสิมา กินลาบร้านนี้ครับ ร้าน ร้าน
แต่สิคือบ่เอาเพราะกระจอนมันมีอยู่บ่น่ะ
เดี๋ยวเฮาไปข้างในแล้วฟังลาบเบิ่งวิธีการปรุงของเราครับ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 
ครับครับผมวิธีการลาบไปลาบเพิ่นนี่
ลาบลาบลาบขมลาบสุกครับเออ ครับ สวัสดีครับแม่ค้าครับสวัสดีกล้องนะครับสวัสดีจ้าจ้าจ้า
ค่ะ
ลาบสุกนะครับเนาะลาบขมครับครับ
จ้า อืม
ครับบ้านเฮามีร้านเดียวนะร้านดัง
อืม
ครับ เป็นเฮ็ด กับข้าวแซ่บ ร้านประจำเฮา เนาะเฮาต้องคั่วก่อนเนาะครับเนาะลาบสุกเนาะเออแม่น
ค่ะ ต้องลวนก่อน
ขออย่าทายเด้อครับเด้อ
อืม
หานไทยประกาศให้หานไทยหานไทยอะไรหานเจสูบ่
ร้านเจสุครับนาทมใต้ แม่น
ปีใหม่แจกปฏิทินอยู่ไรปีใหม่แจกปฏิทินอยู่อะไร
ร้านเดียวที่ก๋วยเตี๋ยว อืมครับครับครับ ปีใหม่ปีใหม่
ปฏิทินเจสูตอบแทนลูกค้าอะไร
อืม
อะไรลูกค้าเดี๋ยวว่า
ครับ หลังจากที่เฮา เฮ็ดให้สุกนะครับเนาะเฮาขั้นตอนต่อไปจังไดครับ
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่เพีย
อ่า ครับครับใส่เพีย
ที่ ต้มแล้ว
ครับครับต้มแล้วสุกแล้วเนาะครับเนาะครับปลอดภัย
ค่ะสุกแล้ว ปลอดภัยค่ะ
ครับ ต้มแล้วสุก
ก็ใส่เอามาปรุง
ครับใส่ปรุงใส่ผักกัน ครับ ร้านเจสุน้องซื้อหยังครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะชื่อหวอค่ะ
น้องซื้อหยัง หวอ
ค่ะ
โอ้ครับ มีแฟนยังครับนี่
นี่แหละค่ะ
อ๋อมีแล้วมีแล้วมีครอบครัวแล้วนะครับ ถ้ามากินกับข้าวได้ <laughs> มีกับข้าวมีครอบครัวแล้ว
<laughs>
มาเที่ยวได้นะครับเด้อผ่านไปจากตาลสุมไปเอ่อ ศรีเมืองใหม่มากิน ร้านเพิ่นได้ร้านเจสุนาทมใต้ครับ
ค่ะ
คันหิวของอิหยังก็ที่จอดรถเพิ่นก็มีกว้างขวาง
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
เรียบร้อย ครับ สะระแหน่
ค่ะ
อืมของแซ่บ แต่กิ่งเรียบร้อยครับ เป็นเอื้อยน้องกันบ่ครับ
เป็นครูไผ่
อ๋อเข้าไป โอ้นี่ต้มต้มต้มขม
ต้มขมต้มแซ่บ
ครับต้มขมต้มแซ่บบ้านเฮาเนาะอืม ทานไปมากก็กินได้ <coughs> ร้านมันสะอาดสะอาดครับ มีโต๊ะให้นั่งกินได้ครับ คนทางผ่านไปผ่านมา สามารถนั่งสั่งกินข้าวได้ถูกๆครับ ผักเยอะแยะโอเค เรียบร้อยลงบัญชีบ่แก้ว เมืองกาญ คันบ่จ่ายก็สิจ่ายอยู่มันก็ โอเค แก้วแก้วรับของหน่อยครับ รับของหน่อย เออรับของหน่อย คือเป็นหลักฐานยืนยันว่าแก้วต้องจ่าย
เก้าสิบบาท
เก้าสิบบาท
ครับผม
แก้วรับผิดชอบครับ น่ารักมากเลยน้องชายผมนี้
รับผิดชอบอีกแล้ว
ขอบคุณเจ้าของร้านนะครับ เจสุแล้วก็น้องคนสวย
ไปหมูยังเก่ง
อืม บรรยากาศมีทุกอย่างครับ ของเมตเรสของใส่ของกิน มีเบิร์ดบ่มีแต่เครื่องบิน
คนใจเขาหัว
ครับ ลูกค้าเราหลายครับ น้องลูกหลานมาซื้อเบิดเลย ไป
มาแล้ว
จบคลิปเนี่ย
ครับผมผมแก้วมังตาลขอไปกินเขานะครับช่วงนี้หิวเขาท้องจอกๆนะครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับสวัสดีครับ